เช็คทดสอบ 1 2 ทดสอบเช็ค ทดสอบเสียง 1 2 3สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูก็จะมาสอน Data Studio นะครับ ในเรื่องการทำแผนที่นะครับ โดยมี 2 แบบก็คือ แบบแรกนะครับก็คือการระบุจำนวนนะครับ ระบุจำนวน ว่าแต่ละประเทศนะครับ มีผู้ติดเชื้อเท่าไหร่อย่างไรนะครับ เท่าไหร่อย่างไรนะครับ แล้วอย่างที่ 2 ก็คือ ตอนแรกจำนวนนะ อย่างที่ 2 คือเป็นการแบ่งประเภทนะครับ แบ่งประเภทนะครับ เช่น ประเทศนี้ติดเชื้อกับประเทศนี้ไม่ติดเชื้อนะครับ นักเรียนก็ลองเป็นไอเดียก็ได้ครับ เช่นแบบประเทศนี้เป็นแบบรัฐประหารนะครับ ประเทศนี้เป็นแบบประชาธิปไตยว่ากันไปเนาะ คอมมิวนิสต์อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะอาจจะแบ่งได้ 2-3 ประเภทเท่านั้นเนาะนะครับ 2-3 ประเภทเท่านั้นนะครับ เท่าที่ adapt ได้นะครับ โอเค อ่ะ มาดูตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นแผนที่นะครับ แผนที่นะครับของการติดเชื้อนะครับ เป็นแผนที่โลกนะครับของการติดเชื้อ โดยระบุจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับ จากตัวอย่างนะครับ ขอลากมาก่อนนะครับ ก็เราก็แบ่งหัวอย่างนี้ครับ หัวข้อนะครับก็คือเป็นประเทศนะครับ ติดเชื้อนะครับ แล้วก็อันที่2คือผู้ติดเชื้อนะครับ หัวนะครับ ต้องแบ่งเป็นคอลัมน์ของมันนะครับ5ประสานเซลล์ อันแรกคือเป็นประเทศนะครับ ประเทศต่างๆ อันที่2คือจำนวนแมทริกหรือจำนวนในการนับนะครับ โอเคนะครับ เป็นตัวอย่างอย่างนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรกพอเราได้เราทำตารางขึ้นมาแล้วนะครับ เราทำตารางขึ้นมาแล้วทำไฟล์งานหลาย ๆ อันมาแล้วนะครับ สมมติอันนี้ของครูแมนยูนะครับ สมมตินักเรียนขึ้นเพิ่มหน้าใหม่ ต้องทบทวนก่อนเนาะ นักเรียนเพิ่มข้อมูลนะครับ เพิ่มข้อมูลแผ่นที่3นะครับ เพิ่มข้อมูลมาแล้วนะครับ มันจะไม่ขึ้นตารางให้เราเลยนะครับ ฉะนั้นวิธีที่จะเพิ่มตารางนั้นนะครับ พอเราเลือกข้อมูลแล้วให้เรามาที่แผนเพิ่มแผนภูมินะครับ แล้วเลือกเป็นตารางขึ้นมา จึ๊บขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ เริ่มเป็นตารางขึ้นมานะครับ เพราะเป็นการเรียกค่าของไฟล์นั้นๆนะครับ ฉะนั้นให้นักเรียน เลือกเพิ่มแผนภูมิแล้วก็เลือกตารางขึ้นมา โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อมา ครูขอทำในตารางเมนูแล้วกันนะครับ จะได้ ต่อเนื่องเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ อยากจะทำตารางเหมือนหน้า 3 อย่างนี้นะครับ ก็คือ เพิ่มจำนวนนะครับหน้า 2 นี้นะครับ เพิ่มจำนวนตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพิ่มจำนวนตัวนี้ขึ้นมา ก็คือ เป็นแผนที่ แบบมีตัวเลขนะครับ มีค่าต่างๆในนี้นะครับ มีค่าต่างๆในนี้โอเค กลับไปหน้า 4 ครับ เราก็คลิกตรงนี้นะครับ เพิ่มแผนภูมิเป็นแบบ ลูกโป่งก็ได้ฮะลูกโป่งจะเป็นแบบวงกลม นะครับ แต่คราวนี้มันขึ้น error ขึ้นมาอย่างนี้ครับ เป็น error ว่าการกำหนดแผนภูมิไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็ต้องไปแก้ไข โดยให้นักเรียนมาแก้ไขตรงแหล่งข้อมูลตรงนี้ครับ แหล่งข้อมูลตรงนี้ นะครับ แหล่งข้อมูลกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วไปเปลี่ยนนะครับ จากประเทศติดเชื้อนะครับ จากประเทศติดเชื้อก็คือ ตรงนี้ครับ หัวข้อนี้ครับ ประเทศติดเชื้อนะครับ ชุดนี้นะครับคำสั่งชุดนี้เนาะ นะครับ ให้เป็น คลิกตรงนี้นะครับ คลิกจากข้อความให้เป็น ภูมิศาสตร์ แล้วก็เป็นประเทศนะครับ เป็นภูมิศาสตร์ แล้วก็เป็นประเทศ ขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ โชว์เข้าให้นะครับ แล้วก็กดต่อไป นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะรันแป๊บหนึ่งกดเสร็จสิ้น นะครับ กดเสร็จสิ้น โอเค ขึ้นมาไหม ขอเช็คก่อนนะครับ เทศโอเค นะครับ อ่ะลองลบใหม่ ลองเพิ่มใหม่ดู นะครับว่าติดไหม โอเค ติดแล้วนะครับ ถ้ามัน error อยู่นะครับ ก็ลบแล้วก็ลงใหม่ นะครับ ติดแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ เราก็จะใส่ค่านะครับ เราก็จะใส่ค่าตรงเมทริกตรงนี้นะครับ เมทริกตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ใส่ค่าลงไป โดยอ้างอิงจากจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับ ใส่ลงเพิ่มเมทริก โอเคนะครับ เห็นไหมมันก็จะมีจำนวนขึ้นมานะครับ ที่ไหนติดมากมันก็จะวงกลมใหญ่มากขึ้นเนาะ เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลองมายุ่งกับตัวตารางดูครับ ดูตารางนะครับ เราจะใส่ค่าของจำนวนผู้ติดเชื้อลงไปนะครับ ก็มาใส่ที่ตรง ลากลงมาใส่ที่ข้อมูล มิติข้อมูลตรงนี้ครับ ปึ๊บเข้ามานะครับ ก็จะมีจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับ เป็นจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับ แล้วก็จะลบ recount record ออกนะครับ ก็ให้กาบาทออกไปนะครับ ก็จะมีค่าตามนี้นะครับประมาณนี้เสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถดีไซน์ตารางต่างๆได้นะครับ โดยที่ไม่แก้ตรงตารางภูมิศาสตร์นะครับ มาที่ตรงนี้ครับแผนรูปแบบนะครับมันจะมีแบบประเภทแบบดาวเทียม หรือแบบแผนที่นักเรียนก็ลองดีไซน์ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบรูปแบบต่างๆ แผนที่มืดไหมอะไรอย่างนี้นะครับ หรือเป็นแบบมาตรฐานนะครับ แล้วแต่นักเรียนจะดีไซน์เนาะนะครับ ประเภท layer จะเป็นแบบลูกโป่งหรือแบ่งเป็นบริเวณภาคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับบริเวณภาคตามนี้นะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็คือขนาดของลูกโป่งนะครับ ขนาดของลูกโป่งลองเล่นดู อันนี้คือสีนะครับ คือสีนะครับ คือสีก็จะเสร็จแล้วนะครับต่อมานะครับก็จะมีแบบแผนภูมิอีกอันนึงนะครับ แบบแผนภูมิอันนึงนะครับ ก็เป็นแบบ Google Map นั่นแหละครับ แต่แบ่งประเภทสีนะครับลองก๊อปวางดูนะครับวางดูมันจะได้ค่าสีต่างๆเข้ามานะครับ แล้วก็มาแก้ที่รูปแบบ แก้ที่รูปแบบนะครับ บริเวณก็แบ่งตามสีไปนะครับ คราวนี้นะครับ <coughs> คราวนี้นะครับ เราจะใส่ความเข้มของความอ่อนของสีนะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับ ดูอย่างของหน้าที่2นะครับ เห็นไหมมันจะมีสีเข้มสีอ่อนอยู่เห็นไหมครับคราวนี้เราจะมาลองทำให้มันเป็นสีเข้มสีอ่อนดูนะครับ ว่าถ้าประเทศนี้ติดเชื้อเยอะนะครับ เราก็สีก็จะเข้มขึ้นเนาะลองดูนะครับ มาที่แผนภูมิตัวนี้ครับ ด้านขวามือนะครับ แล้วก็ลากนะครับจำนวนผู้ติดเชื้อมาใส่ตรงเมทริกตรงนี้ครับ สีนะครับปึ้งลงมานะครับ แล้วก็มาแก้ที่รูปแบบนะครับ แก้ที่รูปแบบมันก็จะมีสีขึ้นมาตรงนี้นะครับ ค่าสีระดับสูงสุดนะครับ ค่าสีระดับสูงสุด มันก็จะเป็นสีเข้มนะครับ ประเทศไหนที่มีค่าสีสูงสุด มันก็จะค่อยๆเฉลี่ยลงมาครับครูลองเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ค่าสีระดับปานกลางนะครับ แล้วก็ลองสีเหลืองนะครับ ค่าสีที่ต่ำสุดก็เป็นสีเขียวๆแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ พอเราใส่ตามนี้เราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อ ประเทศนี้นะ มีจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อเยอะนะครับมีผู้จำนวนผู้ป่วยติดเชื้อเยอะ นะครับ โอเคเนาะ นะครับ มีจำนวนผู้ป่วยที่ติดเชื้อเยอะนะครับ ตามนี้เป็นการแบ่งประเภทสี นะครับเป็นการแบ่งประเภทสีอยู่ในตรงนี้ครับ สีนะครับมันจะแบ่งได้3วรรณะ สูงสุด ระดับกลางแล้วก็ระดับต่ำสุดโอเคนะครับ โอเคเนาะ อันนี้ฟังก์ชันนักเรียนก็ลองปรับเอาเองนะครับลองปรับเอาเอง ขั้นตอนต่อมานะครับเรามาลองแบ่งประเภทของ ประเทศต่างๆนะครับแบ่งประเภทของประเภทต่างๆนะครับดังตัวอย่างนี้ครับ มันมีประเทศที่ ติดเชื้อกับไม่ติดเชื้อแล้วกันเป็นไอเดียแล้วกันนะครับเป็นไอเดียแล้วกัน โดยนะครับ มีสถานะตรงนี้ด้วย นะครับมีสถานะเป็นตัวเลขนะครับ โดยประเภทที่ติดเชื้อนะครับจะให้1นะครับ ไม่ติดเชื้อจะให้0ไม่ติดเชื้อจะให้0นะครับแล้วก็แบ่งตามตารางนี้ นะครับแบ่งหัวข้อตามนี้ นะครับ สลับกันได้นะครับสลับกันได้แต่ว่าครูขอเป็นอย่างนี้แล้วกัน โอเค ขั้นตอนต่อมานะครับ อยู่ในเฟรมเดียวกันอยู่นะขั้นตอนต่อมานะครับ ให้มาที่เพิ่มข้อมูลครับ แล้วมาเลือก Google Sheet มาที่ตารางเมนู เสร็จแล้วมาเลือกประเทศที่ เข้าร่วมนะครับ แล้วแต่หัวข้อที่นักเรียนตั้งไว้นะครับครูยังไม่ได้แก้เนาะ เสร็จแล้วกดเพิ่มครับ กดเพิ่ม ขั้นตอนต่อมานะครับให้มาที่เพิ่มแผนภูมิแล้วก็เพิ่มตารางเข้ามานะครับเพิ่มแผนภูมิแล้วเพิ่มตารางเข้ามานะครับเราก็ลองใส่ประเภทดู ใส่ตารางดูนะครับโอเค เพศ นะครับสถานะ อ๋อใส่ตรงนี้โทษทีใส่ด้านบนเนาะ ใส่ด้านบนไหมใส่ด้านนี้ไม่ตีข้อมูลถูกละ โอเคครับ แล้วก็เป็นประเภทนะครับสถานะเราไม่เอา จึงเอาแค่2อัน Record ไม่เอาก็ลบทิ้งไป นะครับได้ตารางมาละ นะครับเดี๋ยวค่อยไปแต่งเติมมาเนาะคราวนี้ก็มาเพิ่มแผนภูมิครับแล้วก็มาเพิ่มตรงนี้ครับ แผนภูมิภูมิศาสตร์ แผนภูมิภูมิศาสตร์จึงเข้ามา กดเพิ่มนะครับ ถ้ามัน error นะครับให้นักเรียนมาตรงนี้ครับ แหล่งข้อมูลแล้วก็มาแก้ไขนะครับแก้ไขตรงนี้ แก้ไขนี้ นะครับเหมือนเดิมนะครับ จาก ประเทศที่ติดเชื้อนะครับให้เป็นภูมิศาสตร์และก็เป็นแบบ ประเทศนะครับทำต่อไป ครับเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้น นะครับ เสร็จแล้วก็เสร็จสิ้น นะครับ ถ้ามันยัง error อยู่ลองลบแล้วลองมาวางใหม่ดู นะครับว่าติดไหม นะครับ ติดนะครับ ขอให้ทวนนิดนึงนะครับข้อสังเกตนะครับ ประเทศที่ติดเชื้อนะครับ มาเทียบกันหน่อย ประเทศที่ติดเชื้อ จะเป็นสถานะแบบประเทศนะครับ ไม่ใช่เป็นข้อความนะ แล้วก็ประเภทนะครับเป็นแบบข้อความ นะครับสุดท้ายนะครับสถานะเป็นแบบตัวเลขนะครับเป็นแบบตัวเลข โอเค นะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ คราวนี้เราจะมาทำให้มันเกิดความแตกต่างกัน นะครับโดยนะครับ1นะครับ ข้อมูลแผนภูมิภูมิศาสตร์เนี่ยจะเป็นหัวข้อของประเทศ ติดเชื้อนะครับ เป็นหัวข้อตัวนั้นนะครับ ต่อมานะครับให้เอาสถานะที่เป็นตัวเลขนะครับสถานะที่เป็นตัวเลขนะครับ มาใส่ตรงเมทริก นะครับ ครับใส่ตรงเมทริก นะครับ แล้วมาที่รูปแบบ นะครับ มาเปลี่ยนสีตรงแผนภูมินี้ครับ ประเภทที่ติดเชื้อนะครับของครูให้เบอร์1นะครับเบอร์1เลข1นะครับก็คือมีค่าสูงสุดเพราะว่าเลข0มันยังไงลูกมันต่ำกว่าใช่ไหม1กับ0นะครับ1คือประเภทที่ติดเชื้อนะครับครูเอาเป็นสีแดงแล้วกัน นะครับ โอเค อันดับต่อมาค่าต่ำสุดคือประเภทที่ไม่ติดเชื้อคือค่า0นะครับก็เป็นสีเขียวเห็นไหมครับมันก็จะมีความแตกต่างของสีแล้ว นะครับมีความแตกต่างของสีแล้ว โอเคนะครับ แล้วก็ พอเรากด preview ดูนะครับ preview ตรงนี้ครับข้อมูล property นะครับ จึงเข้ามา มันก็จะมีค่า ประเทศขึ้นมานะครับ เป็นว่าเป็นประเภทขึ้นมาสถานะก็ไม่ต้องซีเรียสก็ได้ครับ present ให้ครู ดูได้นะครับ แต่คราวนี้กลัวครูงง นะครับกลัวครูงง นะครับ กลัวครูงง นักเรียนก็เพิ่มตัวนี้ขึ้นมาครับ เพิ่มกรอบขึ้นมานะครับเพิ่มกรอบขึ้นมา2อันนะครับ Ctrl C Ctrl V ขึ้นมา อันแรกคือ ไม่ติดเชื้อไม่ติดเชื้อเป็นสีอะไรครับ สีเขียวเนาะ ติดเชื้อเป็นยังไงครับสีแดง นะครับแล้วก็ใส่ข้อความลงไป นะครับ ประเทศ ที่ไม่ติดเชื้อ นะครับ แล้วก็ขยาย ลองขยายดูไปเรื่อยๆนะครับให้ตามความเหมาะสม แล้วแต่นักเรียนจะดีไซน์เนาะโอเคครับ ใส่นี้ไว้ด้วย แล้วก็ลงล่างสุด วาง ลำดับ ย้ายไปข้างล่างโอเค นะครับเราก็จะเปลี่ยนสีนิดนึง ให้มัน drop ลงมาหน่อยโอเค แล้วก็ copy ลงมา โอเคครับแล้วก็นี่เป็นสีแดง ประเทศที่ติดเชื้อ เราก็จัดวางให้มันอยู่ตรงกลางเนาะ อ่ะคราวนี้พอ preview ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ <coughs> มันก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับประเทศที่ไม่ติดเชื้อแล้วก็ประเทศที่ติดเชื้อแล้วก็คลิกดูอันนี้รัสเซียนะครับอินเดียนะครับสเปนนู่นนี่นั่น ให้มาคลิกที่แผนภูมินะครับแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับตรงข้อมูลนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างเลือกคำว่าใช้ตัวกรอง นะครับทั้ง2อันเลย นะครับ ตารางเหมือนกันใช้ตัวกรอง มันก็จะลิงก์กันแล้วมันก็จะลิงก์กันแล้วนะครับ โอเคจากสิ่งที่เราลิงก์มานะครับที่เราทำลิงก์มานะครับวิธีเช็คข้อมูลนะครับ ให้มาคลิกที่ประเทศรัสเซีย นะครับจึงขึ้นมา มันจะขึ้นว่ารัสเซียติดเชื้อนะครับวิธีรีเซ็ตมันจะมีปุ่มตรงนี้เห็นไหมครับรีเซ็ตขึ้นมา รีเซ็ตหนึ่งครั้งนะครับเรามาคลิกตรงนี้ <coughs> สหรัฐอเมริกานะครับก็ติด ประเภทไม่ติดเชื้อเรียกว่าสถานะก็ได้นะหัวข้อนี้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้ก็บราซิลติดเชื้อไหมไม่ติดเชื้อนะครับ เป็นไง ฉันก็ขอจบนะครับการทำแผนที่ ต่างๆนะครับแผนที่ต่างๆ ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ